ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมก็ ผ่านมาที่วัด ที่วัดหงส์ทองนะครับ ก็เลย ถือโอกาสได้แวะเข้ามาครับ มามาดูรายละเอียดอะไรที่มากกว่าครั้งที่แล้ว ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า มีรายละเอียดอะไรบ้างที่หงส์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปนะฮะ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบๆของวัดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะมีภูเขามีทิวต้นไม้นะครับ แล้วก็ มีพระสงฆ์ที่ เอ่ออยู่ที่นี่นะครับ ก็มีโบสถ์ เช่นกันครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดูที่เอ่อตัวหงส์ทองกันเลย มีก็มีผู้คนเอ่อผ่านมาก็แวะมาไหว้นะครับ มาถ่ายรูปนะฮะก็ มีคนสักการะ นะครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่มากครับ เดี๋ยวผมจะพา เอ่อเดินลอดใต้ท้องหงส์นะฮะนี่ดู เดี๋ยวผมจะลานี่ก็เป็นพวงมาลัยที่คนมากราบไหว้มาแขวนไว้ เดี๋ยวผมจะพาลอดใต้ท้องหงส์นะ นี่ครับหงส์ตัวเล็กที่บอกว่าเป็นลูกนะฮะเดี๋ยวผมพาลอดใต้ท้องเลยว่าเป็นไงบ้าง โอ้โหใหญ่จริงๆครับ ผม ผมเกิดที่นี่นะแล้วก็ ผมเพิ่งเคยแวะเข้ามาแบบใกล้ๆอย่างเงี้ยฮะ จริงๆแล้วยังไม่เคยแวะ มาที่ตัวหงส์เลย อยู่มานานมากแล้วเหมือนกันผมก็ไม่ยังไม่เคยแวะก็วันนี้ก็ถือถือโอกาส เอ่อแวะเข้ามานะครับแล้วก็เดี๋ยวมา ดูพร้อมๆกัน โอ้นี่เล็บ นะครับอันนี้คือเล็บนะ ดูนะครับดูมือผม ใหญ่มากเลย มีกระดิ่งฮะนี่คนที่เขาเอามาแขวนไว้นะครับ เนี่ยคนก็มีน้ำแดงมี เอ่อ ผลไม้ขนมอะไรมามาไหว้นะฮะ โอ้ก็ใหญ่นะครับใหญ่มากเลย ผมบ้านผมอยู่แถวๆนี้นะครับไม่ไกลมากเลยนิดเดียว แต่ ไม่เคยเข้ามาไหว้เลย ผ่านมาตั้งแต่เด็กๆก็เห็นแล้วฮะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งเขาบอกว่าเป็นอะไรนะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูกันนะครับ อันนั้นคือศาลที่เอ่อ เป็นศาลที่เขาตั้งขึ้นมานะครับอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อน วันนี้อากาศดีไม่ร้อนนะฮะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ครับถึงแล้ว แต่รถผ่านก็บีบแตรกัน นี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับตอนนี้ มีน้ำบ้างนะครับเพราะว่าฝนตกมานิดหน่อย มีน้ำอยู่นิดเดียว นะครับข้างบนก็เปิดเป็นหลังคาโล่งฝนก็เลยลงมา ดูเหมือนเขากำลังจะประมาณว่ากำลังซ่อมบำรุงอยู่นะครับให้ทำให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ย นี่ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ตามตำนานที่เขาเล่าไว้นะฮะ นี่นะครับนี่โบสถ์ ร่มรื่นเลยครับวัดนี้ ผมจะบอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี้ยเอ่อตอนผมเด็กๆเลยอ่ะ คือคุณยายของผมนะครับก็เอ่อเสียชีวิตแล้วก็แม่ของผมก็เลือกที่เอามาเอ่อ มาเผาศพที่นี่วัดนี้นะฮะผมยังจำได้เลย ตอนนั้นผมก็ยังเด็กอยู่นะ ผมก็ยังมาอยู่เลยที่นี่ฮะนี่เราดูจากข้างหลังผม โอ้ก็ใหญ่นะฮะ